สวัสดีครับทุกคนครับพบกับเกม ZELDA ภาคที่ 2 กับการแก้ปริศนาศาลเจ้านะครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณศาลเจ้าที่ชื่อ มายาวะ <laughs> เอาใหม่ มายาเม กิสะนะครับ จะอยู่บนท้องฟ้านะครับศาลเจ้านี้เนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับวิหารสายลมนะฮะก็จะเป็นช่วงที่เรามาทำเนื้อเรื่องของเผ่าลิโตะนะครับโอเคมันเป็นทางผ่านอยู่แล้วนะฮะ โอเคเข้ามาข้างในแล้วนะฮะ หมายให้ใช้พลังกระโดดขึ้นไปอะไรประมาณนั้นนะฮะโอเคตรงนี้เราก็ใช้ธนูยิงได้เลย โอเคไปกันต่อ เดี๋ยวอาวุธ นี้ก่อนดีกว่า ใช้เล่นไปฮะมีเยอะ อ๋อ <laughs> นี่ไงเรือที่กระโดดขึ้นไปข้างบนได้นะฮะ มีพวกโกแลมนะฮะ เอาโอ้ ของเอ้า เยี่ยม เอาเฮ้ยไม่ตกไม่ตกยัง <laughs> ตกดีกว่าแม่งเอ้ยผิดพลาดทางเทคนิคอีกแล้ว โอเคงบของฮะ โอเค <laughs> เมื่อกี้ ไปกันต่อเลย ตรงนั้นเราจะเห็นว่ามันมีตรงนั้นอ่ะซ้าย <laughs> มันมีอะไรวะ มีหีบ อันนี้เราค่อยๆลงไปฮะ รอจังหวะ ให้มันขยับไปใกล้ๆก่อน น่าจะได้แล้วนะคิดว่าน่าจะได้แล้ว ได้ปะวะได้ โอ้ยไม่ถึง เอาใหม่ ไอ้เชี่ยเมยไม่ถึงอีกแล้ว เสียเวลา ไม่เป็นไร ก็ต้องกะจังหวะดีๆนะฮะเมื่อกี้รีบร้อนเกินไปแหละเนอะ โอเค นะ โอเคครับได้ละ ต้องใจเย็นๆฮะ ต่อไปก็ไป ตรงนู้นนะฮะเนี่ยโอเคไปกันเลย น่าจะถึงเลยนะทีเดียว ใช้ธนู กดผิดจะใช้ธนู ไม่ทันแล้วมั้งทันปะ ทันเว้ย ถ้ามีธนูยิงไกลก็สอยได้เลยฮะอันนี้ผมใช้ธนูเครูโดะมันก็เลยเล็งได้ไกลหน่อย อ๋อเนี่ยถ้ามาใกล้ๆก็อย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ได้นะฮะ เอา โอเค โอเคแล้วก็เข้ามาข้างในผ่านละ ก็ไม่ยากมากครับแค่กะจังหวะกระโดดให้มันดีแค่นั้นแหละนะฮะไอตอนเอาหีบก็คือผิดพลาดทางเทคนิคกับตอนมาแล้วก็ตก <laughs> ไม่ยากครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย